เรียนท่านผู้โดยสารโปรดทราบค่ะประกาศครั้งสุดท้ายจากสายการบินแอร์เอเชียในเที่ยวบิน
ซื้อไหมคะ
ที เอฟ ดี สามหนึ่งแปดสอง
เบร่
ซึ่งจะออกเดินทางไปยังนครศรีธรรมราช ขอเรียนเชิญท่านผู้โดยสารที่เหลือทุกท่านกรุณาแสดงตัวขึ้นเครื่องโดยด่วนณประตูทางออกหมายเลขสามสิบสองขอบคุณค่ะ
เบาให้เขาดีดี ที่ไปซ่าพี่น้องอย่าไปซ่า
Attention please, attention, it's the last call for Air Asia Flight F D three one eight two bound for นครศรีธรรมราช
แล้วเนี่ยก็ไปตัด แล้วก็ไปตัดอัน ลงให้หนีว่าข่อยบอกนะนี่เขาบอกถึง ข่อย ก็เจ้าของบอกว่าจ้าง ก็ข่อยก็เลยตอบ
Our remaining gate
ว่า
gate number thirty-two. Thank you.
จ้างก็ทำไมนะแม่ อืมแต่ไม่เคยจ้าง อืม
ขอบคุณสำหรับการรอคอยค่ะ และในขณะนี้ขอเรียนเชิญผู้โดยสารที่สำรองที่นั่งในโซนที่ สาม ได้แก่ผู้โดยสารที่นั่งในแถวที่ แปด ถึง ยี่สิบห้า รวมถึงผู้โดยสารทุกท่านในเที่ยวบินที่ เอฟ ดี สามสี่สองเก้า ที่จะเดินทางไปยังเชียงใหม่ เรียนเชิญขึ้นเครื่องได้ณประตูทางออกหมายเลข สามสิบเอ็ดขอบคุณค่ะ
เลขเลขออกเลขออกอะไรวันนี้แม่ สองอะไรสองสี่เหรอ
Thank you for your waiting please ค่ะ We would like to invite passenger in three in for gate six in row number six to nineteen
สอง สี่ เลขบน สองสี่ล่าง แล้วก็หกสองค่ะ
and all passenger of Air Asia flight F D three four two nine bound for Chiang Mai International Airport.
สอง สี่ อยู่ดอนเมืองครับ อยู่ดอนเมือง
Please board at gate number thirty-one, gate number thirty-one. Thank you.
เมื่อวานผมไปออกผมไปและอ่าภาพเปิดตัวหนังแชะเปิดตัวหนังคายอ้อ สื่อก็มารุมสัมภาษณ์ สัมภาษณ์เราคนเราพูดความจริงเนาะก็พูดปั้ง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 แล้วไม่ได้ไม่ได้มารอสคริปต์ไม่ได้มานั่งคิดอ่าไม่ได้มาอ่า อ่า อ่าเนี่ยสิแม่ อ่าไปใส่ อ่าปะจีปะจีอ่าปะจีปะจีอ่าฮะอ่าฮะ ถ้าจะมาโดนตีตีจะสีล่ำขึ้นคือหน้าล่ำแท้
ก็ เอฟ ซี ขอถ่ายรูปค่ะ
สวัสดีครับ ถ่ายรูปไหมฮะเชิญครับเชิญปั่นเชิญน้องนี่เลยนะครับ
ค่ะ
จำได้ไหม
อ๋ออ๋ออยู่ขอนแก่นใช่ไหมกลับพร้อมกันไหมนี่
กลับมาก็พร้อมกัน กลับพร้อมกัน หกโมงห้าห้าใช่ไหม
เชิญเชิญเลยครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
สิบแปดห้าห้าไหม
ใช่ใช่ครับไปนี่แหละสามสามเลย
ใช่ใช่ค่ะ
มาเลยครับมาเลยพี่ เอฟ ซี มาก เห็นอะไรสวยกันเลยสีหน้ามาตีหอยถือ
กินข้าวค่ะ
นอนรอโหนกระแสจนหลับเมื่อคืน
แชร์แชร์ค่ะแชร์
เออใช่ใช่แฉลืม
เมื่อคืนก็ดู
ดูเวียนมอง
หลับ
ว่าว่าจะไปหาอยู่
เนี่ย
ไปแล้วเด้เดินไปถึงหน้าตึก
อยู่ใกล้ๆก็พักอยู่ใกล้ๆนี่เอง
บอ อืม นั่นแหละครับพี่น้องอย่างชอบอาสันเอาแม่เราก็นี่ไงเราก็
เรียนท่านผู้โดยสารโปรดทราบค่ะประกาศครั้งสุดท้ายจากสายการบินแอร์เอเชียในเที่ยวบิน
พูด
ที เอฟ ดี สามหนึ่งแปดสอง ซึ่งจะออกเดินทางไปยังนครศรีธรรมราช
ขอบคุณครับกล้องสดใส่ฟิลใส่ฟิลเตอร์ด้วยนะ
ขอเรียนเชิญท่านผู้โดยสารที่ใช้นามว่าคุณศิวพล คุณศิวพล ท่านผู้โดยสารท่านสุดท้ายขอความกรุณา
ขอบคุณค่ะ
ฝากคิดถึงน้องยูริ
แสดงตัวขึ้นเครื่องโดยด่วนณ
อ๋อ
ด้วย
ประตูทางออกหมายเลข
ได้ค่ะ
ไปเรียน
สามสิบสอง
กลับขอนแก่นบอกไปเรียนฟิตขับได้เด้อแรง
ไปไหมเรากลับพอดีเลยแวะเลย
มือนีเขาเปิดแท็กไม่ได้มือเนี่ยเขาเป็นมือปาร์ตี้เด้
ใช่ไหมไปเลยยัง
ไปปิด ดึกๆไปเลยคอยกับยูหันเบิร์ขึ้นละมือนี่ นะครับ มาหาดใหญ่อีกหน่อยจ้า สิไปอยู่พี่น้อง จะไปอยู่
วันเปิดสัมภาษณ์เดินฟ้าวิ
ทาถูกมากโอ้ ใช้ฟิลเตอร์เฮเดอร์กองสูกับอันนี้มันคนละอัน ซิมีเงินไปฟินคาบอลบอลมีมาเลยไม่แพงพันห้าก็ไปได้แล้ว
ไปให้เราไก่
ถ้าป่าในจังหน่อย
เดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับเจอกันที่ฟินคลับครับเชิญชวน
แล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ
กำไรสวย ผู้บ่าวซื้อให้พี่น้อง ผู้บ่าวซื้อให้ ก็เลยใส่ ถ้าป่าในจ่าพนาอุบ แม่
มันไปกับรถตู้หมดแล้ว
ไปกับความบริบริโตตัวท่าดอก ให้เด็กเฮ็ดรถพี่น้อง เฮ็ดรถสร้างเฮ็ดเอาขึ้นอันนี้ผู้บ่าวซื้อให้ เราได้ใส่ ชุดพี่โอ่งซื้อให้นี่ใช่ใช่ครับ เมื่อวานนี้ไปออกแฉเขาสัมภาษณ์เราก็เลยพูด ไปในมุมมองของเราเรา มุมมองของเราก็คือเราชัดเจนอยู่แล้วในการพูดใครเวลาใครบอกเนี่ยใครบอกเร็วบอกพูดเร็วนะเพราะว่าเป็นคนติดนิสัยพูดเร็วเป็นนิสัยส่วนตัวนะครับที่แก้ยังไม่เคยหาสักทีแต่ว่าพูดจาฉาฉานไหมฉาฉานพูดชัดเจนพูดตรงไปตรงมานักข่าวจะพาฉันอ้อมซ้ายไม่มีไม่มีทางได้กินฉันหรอก
เรียนให้ผู้โดยสารโปรดทราบค่ะประกาศจากสายการบินแอร์เอเชียขอเรียนเชิญท่านผู้โดยสารที่ใช้นามว่าคุณศิวพล
อืมไม่ภาษา
คุณศิวพลท่านผู้โดยสารท่านสุดท้ายในเที่ยวบินที่ เอฟดีสามหนึ่งแปดสอง
การตอบคำถามในสื่อเนาะ
ซึ่งจะออกเดินทางไปยังนครศรีธรรมราช
เนาะ
ขอความกรุณาแสดงตัวขึ้นเครื่องโดยด่วนณประตูทางออกหมายเลขสามสิบสองขอบคุณค่ะ
การตอบคำถามในสื่อเนี่ย ถ้าเราถ้าเราไม่มีสติในการตอบเนี่ยถ้าพาเราพาเราเรียก เรียกพาไอพาเราเรียกเข้าป่าเราบางทีเราก็เขาจะเข้าป่าเพราะถ้าเกิดตอบสื่อตอบไปแล้วมันการพูดออกพวกไอ้นักข่าวเพื่อนถามเนี่ย ถ้าเราตอบไม่ไม่ถูกเนี่ยตอบแล้วตอบเลยไม่มีทางแก้กลับไปแก้ไขได้ดิเพราะฉะนั้นเราจะตอบอะไรอย่าให้กระทบใครตอบจากจริงใจตอบด้วยความซื่อตรง ตอบด้วยความซื่อตรงตอบด้วยความ บอกจะจะบอกจะชาชานเวลาสัมภาษณ์นี่ ใช่ไหมสังเกตไหมว่ามันจะสนุกเพราะว่าเราสัมภาษณ์ให้มันดูสนุกบางคนสัมภาษณ์ง่วงนอนบางคนสัมภาษณ์สนุกบางคน entertain ตลกแต่สำหรับผมเนี่ยผมทำให้มันตลก อาจจะพูดเร็วนิดนึงแต่ว่าก็ก็เป็นฉะฉานชัดเจนแล้วก็ไม่คิดตามตอบปึ้งตามตอบปึ้งไม่มีอาอืออาอีอาอือไม่มีอาปาจือ พี่เล็กหรอ พี่เล็กหรอ พี่เล็กสวัสดีครับพี่เล็กแบนโซ พี่เล็กแบนโซ คืนนี้เปิดประมูลนะพี่เล็กเปิดฟอร์นะ พี่เล็กแบนโซ ขอถามนะคะ บอสบิ๊กเปลี่ยนไปคบผู้ชายแล้วเหรอคะกลัวฝ่ายตรงข้ามโจมตี ฝ่ายตรงข้ามที่ไหนโจมตีเรื่องอะไร จริงๆแล้วอ่ะผมจะคบใครมันโจมตีอยู่แล้วแหละ อืม ผมจะคบใครมันก็โจมตีอยู่แล้วแหละแต่ว่า แต่ว่าเฮาตัวเฮาเองเนี่ยถามกันว่า
เรียนท่านผู้โดยสารโปรดทราบค่ะต่อไปจากสายการบินแอร์เอเชียขอเรียนเชิญท่านผู้โดยสารที่ใช้นามว่าคุณศิวพล
เฮา เฮาจะไปย่านหยัง เราจะไปกลัวอะไร
คุณศิวพล พงสมุทรธารา ท่านผู้โดยสารท่านสุดท้ายในเที่ยวบินที่
เราจะไปกลัวอะไร
เอฟ ดี สามหนึ่งแปดสองทดสอบเดินทางไปยังนครศรีธรรมราช
เฮาจะไปย่านหยัง อืม ในเมื่อเขาบ่ได้หยังผิด
ขอความกรุณาแสดงตัวขึ้นเครื่องโดยด่วนณประตูทางออกหมายเลขสามสิบสองโดยด่วนขอบคุณค่ะ
เพราะเราไม่ได้ผิดเราไม่ได้ผิดศีล เราไม่ได้คบชู้ เราไม่ได้เราไม่ได้เป็นคนผิดศีลข้อสามข้อสี่ข้อห้าข้อหกเออ เรารักใครก็ได้เธอ ฉันทำมาหากินขนาดนี้เออ ฉันทำมาหากินขนาดนี้ฉันรักใครก็ได้ ฉันคบใครก็ได้ ถูกปะ แต่ฉันจะคบไหมแค่นั้นแหละเธอ ไม่ว่าสัน ฉันคบใครก็ได้ เพราะฉันทำมาหากินเองฉันไม่ได้ขอผู้ใด อืม จริงๆแล้วจะโจมตีก็ต้องดูตัวเองก่อน เอฟ ผมบอถือซ่าดอกแต่ว่าเวลาโจมตีอะไรต้องดูด้วยว่าตัวเองเป็นอย่างแบบไหนคนที่ตัวเองรักเป็นแบบไหนเจ้ามาคนนี้ศิลปินคนนี้จะมาเปรียบเทียบแต่ข่อย ศิลปินเจ้าดีแล้วไป อืมแพ้เต็มหลังบอไล่คือมีแต่ไล่เต็มหลังบอเปิดเสือว่ามีแต่ไล่ เต็มตัวอยู่หน้างามหลายจะเปิดว่ามีแต่ไล่ไล่ประวัติ อืม ประวัติใครนี่ไปขุดเลยไปขุด อืม ถามแต่ว่า ถามแต่ว่า บอบบี้คบเอานะคนนี้ มันเป็นอะไรกับใครฉันเนี่ยมันเป็นอย่างกับผู้ใดอืมหรือไม่คบมันเป็นอย่างกับผู้ใดหรือคบมันเป็นอย่างกับผู้ใดเพราะฉันก็เห็นหน้าที่ฉันการทำงานของฉันดีอย่างยิ่งลูกน้องฉันกินอิ่มนอนหลับ องค์กรฉันมีความสุข ฟินขับฉันกับปังพนักงานฉันก็เลือดโตเกียวเขาก็เลือด ทุกงานการฉันก็เลือดเบิด ฉันมีอย่างให้ ฉันมีอย่างให้เสียหายบ่นี่ เออมีคำไหนฉันเสียหายบ่ฉันก็เฮ็ดงานในการฉันปกติ คนมาเขาก็ยองอยู่คนมาเขาก็ แต่ก็อาจจะมีคนที่แบบว่ารักเพื่อนฟินแลนด์แต่ไม่อยากให้มีฟงมีแฟน คือยังเอาซื้อพี่น้องคอย คือยังคือยัง อ่ะเราเราเหมือนเหมือนรู้จักคุณลูกแก้วอย่างเงี้ยพี่แก้วเนี่ยแกนิสัยดีแกก็เป็นลูกค้าคนหนึ่งของผมมีโอกาสได้รู้จักกันอะไรเงี้ย เอฟ ซี ก็ไปโจมตีตึ้งตั้มตึ้งตั้มข่อยก็เลยไม่อยากไปไกลไผ โอ้ยซื้อๆซะ เป็นห่วงเป็นหยังเป็นสิ่งแต่ว่าข่อยก็ภาษาเพราะเพื่อเอฟ ซี ก็หักเข้าล่ะแต่บางคนหักแบบหักแบบจริงๆแต่ว่าบางคนรักแบบต้องการครอบครองก็ ทำช่องมาโจมตีโจมอะไรก็ทำไปเถอะถ้ามีความสุขก็ทำไปเลยใช่ไหมเพราะคุณแม่รักฉันแบบรักแบบ ในความเป็นฉันขยันในฉันเป็นเด็กขยันหรือฉันเป็นคนเก่งคุณรักฉันแบบคุณอยากครอบครองฉันฉันอยู่ใกล้ผู้หญิงคนไหนผู้ชายไหนเธอก็เป็นห่วง อืม จริงๆแล้วเธอกับฉันมันไม่มีไม่มีโอกาสได้เป็นแฟนกันอยู่แล้วเธอเธอไม่ต้องทำช่องติดตามว่า ไม่ต้องมาทำช่องโจมตีฉันหรอกว่าฉันคบกับน้องคนนี้เธอกับฉันไม่มีทางได้มาคบกันอยู่แล้ว ถ้าเป็นแฟนคลับที่ดีต้องติดตามและ support ศิลปินบ่แม่นเพิ่นสิไป เพิ่นฮักไผเขาก็ต้อง support เพิ่นเพิ่นมีอย่างผิดพลาดเขาก็ต้อง ซอยบอกเพิ่นเพิ่นเป็นอย่างนั้นสิเขาต้องเตือนเพิ่นบ่แม่นว่าสิไปโจมตีตึ้ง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 เธอไม่เคยรักฉันอย่างนั้นนะเธอรักหวังเธอหลังซี่เธอหวังอยากซี่ฉันเฉยๆเสน่หาฉันเฉยๆเธอว่าฉันน่ารักเธอสะออนฉันว่าเธอฉันเป็นแต่อึบรับอึบปึ๊บปึ๊บแต่พอฉันไปใกล้คนนั้นเธอเธอก็หึงหวงฉันเธอก็ บอกเพื่อนฉันในกลุ่มแชทกลุ่มอะไรแตกสวดๆข่าวลือมาว่าน้องบิ๊กกับน้องบาสแอบคบกันไปด้วยกันบ่อย เอาก็ลือไปที่หลักข่อยบ่เดือดร้อนอีหยังข่าวลือมาว่าผู้พยายามอะไรกับน้องน้ำฝนน้ำทิพย์ข่าวลือบอสบิ๊กกับคุณลูกแก้วข่อยเป็นคนที่บอที่เหลือดข่อยเห็นเบื่อละผู้ใดลงข่าวหยัง ข่อย อีหยังก็ข่อยบ่ลงดอกพี่น้องเพราะว่าข่อยเป็นคนคิดดีทำดีบ่เล่นสาวเล่นบ่าวบ่ผิดสู้ผิดผิดเมียผิดเมียผิดผัวไผ ข่อยอยู่รอตลอดกาลอยู่แล้วเพราะข่อยถือว่าทำความดีสร้างงานสร้างอาชีพแบ่งปัน อืมเป็นผู้ให้ อยู่ได้ยาวๆเป็นคนน่ารักต่อ เอฟ ซี ต่อสิไปหาเฮ็ดเรื่องเฮ็ดข่าวโจมตีข่อยโอ้ยเฮ็ดไปรวดข่อยขอบคุณพร้อมว่าข่อยมีเรตติ้ง ก็ เรื่องว่าข่อยมีคนนั้นคนนี้กับเขาเลยเอาออกเขาข่อยไปเอารายการน่ะดิ ก็ได้คนเงินกับมาสี่สหาแสนเนี่ยก็ยังมามีเรตติ้งบ้าน มีแฟนมีอย่างดีๆเขาก็จะเห็นกระแสกระแสปุ๊บลูกค้า
ท่านผู้โดยสารโปรดทราบครับนี่คือประกาศเปลี่ยนประตูทางออกของสายการบินไทยแอร์เอเชียในเที่ยวบินที่
กระแสมาปุ๊บลูกค้าเอาเอาออกทีวีเลย
เอฟ ดี สามสองห้าแปด ซึ่งจะออกเดินทางไปยังท่าอากาศยานขอนแก่น ประตูทางออกได้ถูกเปลี่ยนเป็นประตูทางออกหมายเลข แปดสิบสาม ประตูทางออกได้ถูกเปลี่ยนเป็นประตูทางออกหมายเลข
กู
แปดสิบสาม สายการบินแอร์เอเชียต้องขออภัยในความไม่สะดวกมาณที่นี้ขอบคุณครับ
มี อยู่นี่จากสามสิบ
Ladies and gentlemen, this gate change announcement gate number
ได้แปดสิบสาม ตอนนี้อยู่เกรดสามสิบสาม
for Thai Air Asia flight F D three two five eight bound for Khon Kaen Airport
ตอนนี้อยู่ อยู่เกรดสามสิบสาม ต้องไปแปดเท่า ไหร่
has been changed to gate number eighty-three.
แปดสิบสามแม่
We are apologize for the inconvenience caused and thank you for
แรงมาก สถานการบินเปลี่ยนเปลี่ยนเกียร ต้องเดินไปอีกกิโลนึง
your patience and understanding. Thank you.
แตกแตกนี่ไว้แล้วนั่น แตกนี่ไว้แล้วแม่
ไปอีกห้าสิบห้าสิบเกต
งาน ห้าสิบโลพุ่น เราก็ไลฟ์ไลฟ์ไปเลยไลฟ์ไปเลยพี่น้อง ชิวๆพูดคุยไปเนาะ feel พูดคุย สวัสดีครับเราก็ไลฟ์ไปเลย feel แบบว่า feel พูดคุย feel แบบนั่นนี่นู่นนู่นนี่นั่น บอกไปบอกม้อยไป มาทำมีคนมาตบขอลักษณะบินเขาจะมีหลักฐาน
อ๋อเดี๋ยวอัดคลิปอันนี้ให้ด้วยนะคะเขาจ่ายตังค์แล้วใช่
พี่เล็กใช่ปะ โอเคแล้ว แต่วันนี้แหละแม่อย่าลืมนะแม่ฝากกันเลยหน่อย
นะจ๊ะ
จากสามสิบสามย้ายไปแปดสิบสาม
คนไปเต็มเลยอ่ะ
ย้ายไปเกตที่แปด
คนแตกสวดๆหนี
ครั้งแรกเลยนะนี่
อือฮึ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะยัง สวัสดีค่ะก่อน
ขอบคุณครับ
Attention please.
แตกสวด
For your convenience, passengers who have checked in online security
มีเพื่อนเยอะอยู่ มีมีหมู่คณะหลายอยู่พี่ตบคุณนะ
to the self-check-in kiosk for post registration and use the biometric lane.
ใหญ่เกียรติ
If you have baggage to check in, please complete the process at the check-in counter
ฟ้าเหมือน ผู้อพยพเลย
before using the biometric lane.
ใช่ ยก
Thank you.
จากเกตจากเกตอัน
สามสาม
สามสามไปแปดสิบสามไปเนี่ย แปดสิบเกียรติ
เออคือบอกบอกเขาเร็วๆแน่เนาะ
แดนใครผ่านบ้างเดี๋ยววันนี้แจ้งนะครับเดี๋ยววันนี้ประชุมกับ นักไปฟินขับไปประชุมเรื่องแดนเซอร์นี่แหละว่าจะเอาใครบ้าง
ขออภัยนะคะ ขณะนี้หุ่นยนต์กำลังทำความสะอาด รบกวนขอทางให้หุ่นยนต์ด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ผมเรียนมหาวิทยาลัยภาคตะวันออกเฉียงเหนือขอบคุณครับสวัสดีนะครับเพื่อนร่วมมาเพื่อนร่วมมหาลัย เป็นเพื่อนร่วมมหาลัย รักแบบห่วงใยถูกจริงๆเราต้องต้องเป็นงั้นแหละ เธอฉันเป็นพระเอกฉันก็เป็นบ้าๆบอๆบ้างสิละ อืมแล้วสิบ้าคิดว่าอันนั้นอันนี้ฉันต้องไปคบเพื่อนมื่อนี้คบผู้นี้บ้านอะไร เธอฉันเป็นคนนะฉันเป็นคนธรรมดานะฉันไม่ใช่ซูเปอร์สตาร์ ถ้าพูดซูเปอร์สตาร์แบบว่าระดับประเทศเขาก็ว่ากันฉันเป็นคนบ้านๆหรือฉันดังขนาดนั้นหรอ ที่ฉันฉันไปไกลผู้ใดกับบ่ได้ เอฟ ซี ฉันนั่นอันนี้เน้นบางคนเนาะ แม่แม่บางคนกับเป็นโพดพะโลอันนี้เขาตำหนินะ ส่วนดีก็ดีดอกส่วนบ่ดีกะ ใกล้ผู้ใดกับไปว่าไปโจมตีไปอันนั้นนี่เขา ไกลฉันมีสังคมมีบ่อันนั้นแน่บ่แน่อย่าสิกักขังฉันหลาย ฉันก็เป็นคนคือกัน บ้านฮักต่างๆนั่นหลังบ้านนะเว้าเพื่อน เว้าพื้นศิลปินที่คุณรักฉันเห็นทุกแชท แคปมาฉันดูโมด เอฟ ซี ฉันนะ ตอนนี้มีคนกำลังซุบซิบนุมทาว่าให้เขาซุบซิบไปรวด อืมเพราะว่าเขาก็หิวเขาเองเจ็บท้องเอง หิวเขาเขาก็กินเขาห้อง อืม โดยเฉพาะ เอฟ ซี เจ้าของนี่แหละเว้าพื้นเจ้าของเอง